Some of the customer still not have the well-organized data. We may need more time on the data preparation, data cleansing.
The main goal for our department right now is that to make a student be ready for the society that combined with the A I. We have to make sure that our student actually fall into the good one.
I do not like one hundred percent trust them. We should like adapt and learn to know like when should we use them. Why is answer that question.
แอล แอล เอ็ม เองเนี่ยมันจะนำเสนอข้อมูลสร้างข้อมูลบางอย่างให้มาให้เรา เราต้องมีหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องใหม่อีกที อันนี้ผมว่ามันเป็น challenge อย่างเลยเลยครับ
ถ้ามีกระบวนการในเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลที่ดี accuracy ของการตอบของ เอ ไอ ก็จะดี
เมื่อไหร่ที่มันเป็น company base สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือเราจะไว้ใจได้ยังไงว่าข้อมูลที่เราใส่เข้าไปมันจะปลอดภัย เราเลยเลือกใช้ service ที่เรา control ได้เช่น Huawei Cloud
ตอนนี้คือ เอ ไอ มันจะเข้ามา disrupt คนทำงานที่เป็น tech คนที่เป็นรุ่นที่ทำงานอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็จะเกิดความไม่แน่ใจความสงสัย บางครั้งเขาเข้าไปใช้อันนึงเขาได้ผลลัพธ์ที่ไม่พอใจเขาก็จะอาจจะเหมารวมว่า เอ ไอ ทำไม่ได้ทำได้ไม่ดี
จริง ๆ เป็นเรื่องคนครับในการที่จะทำให้คนกระตือรือร้นแล้วก็ตื่นรู้ในเรื่องพวกนี้เนาะโจทย์คือทำยังไงให้คนเราเนี่ยเรียนรู้ได้เร็วที่สุด